นายภูเบศรเด็กดี นางสาวอุรสาวุฒิวรนิต นางสาวอุรสาบุญยมาน นายนิปุลละมุนศรี นางสาวพัชริดาแก้วแหลม นายจิรัตน์สัตถาพร เด็กหญิงกนกพันธ์หนูด้วง และเด็กชายวรวิทย์รักษาราชค่ะ นี่คือ นักเรียนที่เสียสละนะคะเป็นคทากรให้กับคณะสีเหลืองนะคะวชิระกำแหงค่ะ ค่ะคทากรนะคะนายภูเบศรเดชดี นางสาวอุรสาวุฒิวรนิต นางสาวอุรสาบุญยมาน นายนิปุลละมุนศรี นางสาวพัชริดาแก้วแหลม นายจิรัตน์สัทธาพร เด็กหญิงกนกพันธ์หนูด้วง และเด็กชายวรวิทย์รักษาราชค่ะสำหรับแม่สีนะคะ อาจารย์
อาจารย์กิจจาชูเชิดนะครับ
ค่ะแล้วก็ประธานสีนะคะนายสิงห์อาทิตย์ขุนพลนะคะประธานสีนะคะนายสิงห์อาทิตย์ขุนพลค่ะ สำหรับ แนวความคิดหลักของวชิระกำแหงนะคะ ริ้วขบวนนั้นก็จะสื่อถึงสันติภาพ ความสงบร่มเย็นของคนในประเทศนะคะ สตาฟพาเหรดบอกว่าเมื่อสักครู่นั้นนักเรียนไม่ได้ผิดเต็นท์นะคะแต่ว่าไปตั้งหลักค่ะ ไปตั้งหลักค่ะ เต็นท์ทางโน้นแอบดีใจนะคะอาจารย์พีระพงษ์แอบดีใจว่า นะคะได้เป็นประธานนะคะ
เอ่อริ้วขบวนสีฟ้านะครับถ้าถ้ามันยาวเกินไปก็จับเป็นสองแถวนะครับ เลื่อนมาข้างหน้าหนึ่งแถวนะครับสีฟ้าครับ
ค่ะสำหรับป้ายวชิระกำแหงนะคะถือโดยนายสุทธิชัยพืชมงคลและนางสาวเกษราโรจนเกษตรผู้เชิญธงสีนายสหชาติลุ่มทองค่ะ ตามมาด้วยขบวนเทิดพระเกียรตินะคะแล้วก็ป้ายคอนเซ็ปต์หลักนะคะเขาเขียนป้ายความคิดหลักนะคะสันติภาพแด่พ่อหลวงร่วมพลังสามัคคีสร้างความดีเพื่อพ่อหลวงนะคะ
ขอเทิดทูนหัวใจให้พ่อหลวงขอทั้งปวงร่มเย็นเป็นสุขี
ให้ชาวไทยเปี่ยมด้วยความสามัคคีตอบแทนที่พระองค์ทรงทำมานะคะพระองค์ทรงเหนื่อยยากเพื่อพวกเราปวงชนชาวไทยเรานะคะในฐานะเป็นเยาวชนไทยและก็เป็นเยาวชนโลกนะคะเราจะต้อง สืบสานปณิธานของพระองค์ท่านนะคะ
เป็นเทพีสันติภาพ
ค่ะเทพีสันติภาพล้อมด้วยนก นกมือซ้ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรากำลังจะนำสันติสุขสู่แดนใต้บ้านเรานะคะและเราชาวใต้ต้องร่วมใจกันสร้างความสุขนะคะ